โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะแม่เต้จ๋าเราเจอกันก็ต้องทักทายกันเนาะด้วยการสวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ ที่รัก สวัสดีค่ะ ทักทายนะ สวัสดี
แม่เต้ นี่เด็กๆจำได้ไหมสัปดาห์เนี้ยเราเรียนหน่วย
หน่วย วันสำคัญของไทยค่ะ
วันสำคัญของไทยนะคะเมื่อวานวันที่1ใช่ไหมคะของหน่วยนี้เราเรียนรู้เรื่องกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องการแสดงความเคารพคุณครูค่ะ
การแสดงความเคารพคุณครู
ใช่ค่ะ
โดยการ มีวันไหว้ครูนะคะ
ไหว้ครู แล้วก็จะมี
มีดอกไม้อะไรบ้างคะ
ดอกไม้ดอ
ในพิธีไหว้ครู
กเข็ม
เข็มดอกเข็มอะไรอีกคะ
แล้วก็มีดอกมะเขือ
ดอกมะเขือดอกอะไรอีกคะ
หญ้าแฝก
อ๋อหญ้าแพรกนะคะ
หญ้าแพรกแล้วก็ข้าวตอง
แล้วก็ ในอุปกรณ์ในการไหว้ครูนะคะแล้วก็วันนี้วันที่2แม่เต้
ไหว้ครู ใช่ค่ะ
ในหน่วยวันสำคัญของไทยนะคะวันที่2นี้เราจะให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับ
ไทย วันแม่สำคัญอย่างไรคะ
ว้าวใครคะ จำได้ไหมคะคือใครคะเด็กๆตอบพร้อมกันสิคะตอบให้แม่ชื่นใจหน่อยสิติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อเก่งมากค่ะสมเด็จพระพันปีหลวงของเรานี่เองนะคะ
ปีหลวง
ท่านประสูติเมื่อวันที่12 สิงหาคมนะคะแล้วก็ทางรัฐบาลก็ให้วันที่12สิงหาคมเนี่ยของทุกปีแม่เต้จ๋าเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะพระองค์ทรงงานเพื่อดูแลชาวไทยนะคะ
12 สิงหาคม แห่งชาติ
และให้มีความสุขนะคะเพื่อให้ประชาชนมีความสุขนะคะพระองค์จึงเปรียบประดุจเป็นแม่ของ
ของแผ่นดิน
หน้าของแผ่นดินและของประชาชนชาวไทยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
พระพันปีหลวงนะคะสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยมีพระราชกรณียกิจอะไรบ้างคะแม่เต้จ๋าไหนแม่เต้ลองอธิบายสิ
ก็จะมีโครงการป่ารักน้ำ
มีโครงการ
ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
ป่ารักน้ำนะคะและมีโครงการอะไรอีกจ๊ะ
แล้วก็จะมีพระราชกรณีกิจด้านการศึกษา
พระราชกรณียกิจด้านการศึกษาในถิ่นทุรกันดารนะคะเด็กๆจ๋า
ด้านการศึกษา แล้วก็จะมี
แล้วมีอะไรนะ
ว้าวก็มีพระราชกรณียกิจด้านการทอผ้าไหมไทยค่ะ
โอ้ ทรงมีเยอะแยะเลยนะคะที่เราไม่ได้กล่าวมาด้วยมีอะไรอีกไหมไม่ได้แต่มีอะไรไหม
ใช่ค่ะแล้วมี อีก หลายอย่างเลยค่ะใช่ค่ะ
หลายอย่างเลยนะคะ เด็กๆก็ทราบถึงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพันปีหลวงแล้วใช่ไหมคะเด็กๆจ๋าแต่นี้
หลวง ค่ะ
เรามีดอกไม้ดอกชนิดหนึ่ง
เอ๊ะดอกอะไรคะ
นี่สีขาว
โอ้สีขาว
หอมตลอดปีเลยล่ะค่ะ เอ๊ะดอกอะไรแม่เต้
ดอกไอ้
ดอกอะไรคะ
ดอกมะลิค่ะ
มีดอกมะลินี่ค่ะเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ใช่ไหมคะแม่เต้จ๋าเอ๊ะเด็กๆเก่งจังเลย
ใช่ค่ะสีขาว ใช่ค่ะ
อ่ะแม่เต้แม่ตุ๊กจะถามเด็กๆว่าเด็กๆรักคุณแม่ไหมแม่เต้รักไหม
รักสิคะ
โอ้
อ่า
รักคุณแม่เราต้องทำไงคะรักคุณแม่ เราก็ต้องทำไมคะกอดคุณแม่หอมคุณแม่
เอ
ใช่ไหมคะเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่เอ๊ะคุณแม่จะเป็นผู้ให้กำเนิดเราใช่ไหมคุณใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คุณหมอ ใช่ค่ะ
ทำยังไงคะ
โอ้โหคุณแม่ต้องอุ้มท้องมา9 เดือนเลยค่ะ อืม
แล้วก็คอยดูแล
แล้วก็ คอย เอาใจใส่
เลี้ยงดู
อบรมสั่งสอน
และคอยอบรมสั่งสอนให้
เป็นคนดี
เด็กๆนะคะเพื่อเติบโตไปเป็น
ผู้ใหญ่
คนดีของประเทศชาตินะคะ
ไม่ใช่
เราต้องอบรมเชื่อฟังคุณแม่และปฏิบัติตนเป็นเด็กดีของพ่อแม่โดยการ
ใช่ อย่างเช่นทำงานบ้านช่วยคุณแม
ช่ว่ยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆนะคะช่วยล้างจาน
ใช่ น้อยใช่ค่ะ ช่วยกวาดบ้าน
ช่วยเช็ดหน้าช่วยกวาดบ้านช่วยล้างรถนะคะ
ใช่ค่ะ
และยามว่างก็มานั่งอ่านหนังสือกันใช่ไหมคะคุณแม่คุณพ่อก็เล่านิทานให้เด็กๆฟังนะคะ
อ่า ก็จะมี เวลาว่างอ่านหนังสือกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ
แม่เต้ แม่ตุ๊กมีกรไม่ใช่เป็นกรนะคะทำอะไรให้เด็กๆได้ท่องกัน
อ่า
ฟังนะ แล้วก็พูดตามแม่ตุ๊กด้วยแม่เต้พูดตามนะ ฉันรักพ่อ
ฉันรักพ่อ
ฉันรักแม่
ฉันรักแม่
รักแน่ๆคือพ่อแม่ของเรา
รักแน่ๆ คือพ่อแม่ของเรา
ฉันรักพ่อ
ฉันรักพ่อ
ฉันรักแม่
ฉันรักแม่
รักแน่ๆ
รักแน่ๆ คือพ่อแม่ของเรา
อ้าวพวกกับ teacher เลยค่ะ
Okay, our homework, Master Math Skills. We will going to work page 28 and 29. Page 28, what do we have here? We need to count the picture and write the number in Thai.
วันนี้นะคะจะให้เด็กๆเขียนรอยประ ไม่ใช่เลขอาราบิกนะคะเป็นเลขไทยตั้งแต่เลข0เลข1ไทย2ไทย3ไทย4ไทย5ไทย6ไทย7ไทย8ไทย9ไทยนะคะเขียนตามรอยประนะคะแล้วก็ระบายสีอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ
Okay, the other side, you are going to trace and count the picture, write the number in Arabic numerals.
ให้เด็กๆนับรูปภาพ 1 2 3 4 5 6 เขียนเลข6อาราบิกนะคะต่อไปก็นับมีกี่ตัวแล้วก็เขียนอันนี้มีไหมไม่มีเขียนเลขอะไร ไม่บอกเขียนเองนับแล้วก็เขียนตัวเลขมาเสร็จแล้วก็เขียนชื่อด้วยนะจ๊ะ
Okay, that's all for today. Do not forget to like, subscribe, and follow the page. Time to say goodbye.